เน สา สายัง โส
ใหญ่ด้วยนะครับ เอาเงินใส่ พิธียกเสาเอกเสาโทนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูไทรใหญ่ ครับ มาดูไทรใหญ่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2567 ผมอยู่ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ที่วัดพระธาตุหมื่นหินก็จะมี พิธี ถวายพระพรพระพันปีหลวงครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทก็จะเดินทาง มาที่วัดพระธาตุหมื่นหิน ในวันนี้ด้วยนะครับ บรรยากาศตอนนี้ อันนี้เป็นจุดวัตถุมงคลนะครับ ที่จะบูชาวัตถุมงคลนะครับ นี่คือ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 91 พรรษานะครับ ด้านในมี เสียงเพลงเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชม ว่ากำลังมี พิธีอะไรอยู่งานอะไรอยู่นะครับ วันนี้ก็จะมีพิธี ยก เสาเอกเสาโทด้วยนะครับ ศาลาอันยิ่งใหญ่นะครับ จะมี พิธียกเสาเอกเสาโทครับ ดู ไม้สักลำใหญ่มาก แล้วเรามาดู ครับเขาเตรียมพิธีอะไรไว้นะครับอันนี้รถเครนใหญ่ นี่คือเสาใหญ่ครับ ดู โอ้โหไม้สักใหญ่ เสาใหญ่มากครับ ดูนะ ไม้สักเลย มีไทรใหญ่ด้วยนะครับ เอาเงินใส่ พิธียกเสาเอกเสาโทนะครับวันนี้ มีเครื่องบวงสรวงครับ เรามาดูเครื่องบวงสรวงนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดป่าขาว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อันนั้นมันยังอยู่แบบ นี่เอาใช่ไหมนี่ หูมันก็แบบ เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเรามาดูไทรใหญ่ มาดูไทรใหญ่กันนะครับ
เลือกไม้อะไร
ไม่ใช่ไม้สักเหรอครับ
ไม้สัก
ครับ ไม้สักใหญ่ครับ อันนี้ไทร
ยิง
อันนี้ไม่มีที่ใส่เอาใส่ด้านข้าง
ใส่ตรงนี้
อ๋อใส่นี้ <laughs> เอาใส่ด้านข้าง
ยิงมา ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ครับ โอ้โทษครับ ไม้สักใหญ่